สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ นี่น้องแคทมาหาเอาเห็ดฟางมาให้ ประมาณสองโลได้ เดี๋ยวเฮาสิแกงเห็ดสู่น้องกินข้าวแลงอิหยังผู้ใดเห็ดแซ่บบ่น้ำยาหยัง
ก็แซ่บแท้เฮ็ดเลย
เอาไปแกงวะเอาไปแกงวะหลายโพด เดี๋ยวเราจะกินแบบดอกน้อยๆนี่พี่น้อง น้องแคทมาหาค่ะมื้อนี้ก็ไปหน้ามา
หยิบมาขี้คร้านล้างมือ
สิล้างอีหยังก็ล้างเห็ดหยิบเอา
อืม
เช็ดหม้อข้าวยังอะไปดังหม้อข้าวยังหุงข้าวเห็ด
กินไม่หมดหรอก
ยุ่งค่ะ เห็ดฟางยุงกัดเด้อเด็กน้อยฝนสิตกมื้อนี้เราสิแกงเห็ดฟางสู่น้องแคทกินค่ะเดี๋ยวสิใส่แบบแกงใส่ยะนางนำเนาะพี่น้อง ใส่หน่อไม้นำค่ะ ปวดหัวเดะ ไปฉีดยาหญ้ามามื้อนี้ ไปนามาค่ะ สาวเราปวดหัวเลยค่ะนี่ เพราะว่ายาฉีดผักบุ้งมันแห้งนะ กลิ่นกลิ่นมันแรงมากค่ะ เหม็นแรง ให้ไอ้ดมไปฉีด ไปนาอย่างดีกำลังสิฉีดยา บัดนี้ไปจับมีดเฮ็ดไม้พายให้ลูกเล่นน้ำค่ะ มีดปาดมือบักเลิก ก็เลยได้ไปฉีดเอง ก็เลยแล้วจ้อยค่ะ ได้หกห้าหกเศษ
อืมพ่อ
หือเสียงหัวเราะ
หนูก็เที่ยว
ยาวกันนะตีหัวกู
อืม
หนูเอาได้เป็นนักดู
โอ้
แล้วหนู
เบิ่งดอกนี่แหม
เอาโทรศัพท์ยามาหรือเปล่า
ใหญ่อีหลี
เอาว่าแล้ว
นี่
เรื่องพอคือบอกจากกระเป๋า
นี่
ถ้าไปหลังรถดู
ข้าวเหนียวหลายอยู่บ่
นี่เต็มเลยแล้วล่ะแล้วต้นนั่นอีกกินเบิดบ่
แม่น เดี๋ยวสิเก็บผักขาวไปใส่นำค่ะ ชะอม อืม เนี่ย มีทั้งมะระ มีทั้งชะอม กำลังงามเลยค่ะ เพราะว่า ยายเพิ่นตัดออก แต่มันแตก แตก แตกหน่อใหม่ ปลงยอดใหม่ สวยงามมากเลย โดนฝน โอ้จิระ เธอไปนามาเหรอ จิระ โอ้ เธอไปนามา เลิกเรียนจากไปไปสอนเด็กก็ไปนามาค่ะ ไม่ใช่ไปอย่างนะ ไปลกผักบุ้ง ผักบุ้งงามหลาย แต่ของสารักฉีดเอาค่ะ ทั้งทั้งคนทั้งผักบุ้ง เกือบตายไปนำกัน เมายา ยามันแห้ง หมุนมาเก็บอันนี้ก่อนค่ะ เอฟ ซี หัวบ่อีหยังนี่ ส้มผักติ้วค่ะ ส่ำนี้แกงใส่เห็ด โอ้ยกำลังแซ่บเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ ใส่เห็ดปวกเนาะ เอ่อ เราเรียกผักติ้วนะคะ ภาษากลางเรียกว่า อะไร อิหยัง ภาษากลางเอิ้นว่าหยัง เอฟ ซี ก็บ่รู้คือกันเดะนี่ จิรพิญญา ผักติ้วภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรเหรอ ฮะ ได้น้ำยานางแล้วค่ะ ใส่หน่อไม้นำค่ะ พริกกระเทียมหัวหอม ใส่ข้าวเบือนำนิดหน่อย ทำไมต้องทำหน้าสวยด้วยล่ะ
ก็คนสวยอ่ะ
รจนากับเงาะป่าเนาะ ท่านี่ไหม คือ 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 คือแห้งวะ
มีแต่คนถามไปพอกันเลยยังไง
เออ รจนากับเงาะป่าเนาะ
ไม่น่าพลาดเลยเรา เนาะ
อย่างนั้นแหละก็ย้อนบักเงาะหน่วยนั่นล่ะ
ก็เลยได้บอกรจนาก็งอปลา
<laughs>
เกลียดเงาะแต่เงาะ
อันความหลัง ความหลังก็เป็น เป็นเพราะบักเงาะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงได้มีมื้อนี้
ก็เลยได้บักเงาะ
อืม ของเราก็บักลำไย
<laughs> เป็นอย่างไปปีนต้นบักลำไยน้ำกันจี
แม่น ไปหาซื้อลำไยเนาะ
ไปหาซื้อลำไยพอกันบ่
นึกว่าเศร้ากินแล้วไม่ตลอดชีวิตเลย
<laughs> เป็นหอนในซ้ำ
อีหลีก็พบรักที่ป่าลำไยเนาะ
<laughs> สาระบ่นี่
อีหลี
ใน
ถามเลาอะ
ปลาปลาลำไยอยู่ใส
จังหวัดหยังเฮียหนองบัวลำภูบ่
หน้ากาก
อยู่นากลาง
ปลา
มันเสียเงา
บ้านเสียแถวบ้านเสียเหย้าแหละไปซื้อลำไยอยู่นั่นแหละ
ไปน้ำกันจี
รถคนละคัน
จะไปพอกันที่พุ่น
ไปทีม ไปทีมงานเดียวกัน
อ๋อ
ปิ๊งรักที่ป่าลำไย
ก็สิเก็บยากเนาะลำไยนี่ก็เลยได้
สุดยอดเลย
โอ้กูจะได้ยินเขา
อืม บ่ เรา เราก็ปีนอยู่เทิงต้นลำไยนะ นี่เพิ่นก็ไปส่องข้างล่างน่ะเราก็ใส่ส้งขาสั้นจั่งซี้นะ
อ๋อ
โอ๊ย รักเลย ปิ๊งเลยทีนี้น่ะ
รัก
เออ
อืม
เห็นจากภายนอกสู่ภายในเลยใช่ไหม
ใช่ ลึกซึ้งเลย
ตั้งแต่นั้นมาบ่กินลำไยตลอดชีวิตเลย
อ๋อ
<laughs> เราก็จะตำส้มตำค่ะ
เมนูที่ขาดไม่ได้เลยคือตำบักหุ่ง
กินหน่อไม้บ่ เหมือนตำป่าอย่างงี้ เอาไหม
เออโอเคได้อยู่
กะ เธอก็ไปสับติล่ะ
ว่านว่ามันแค่เกือบสิบรอบ กระต้อง
ฮะ
เราตำบักตองเมื่อวาน อู้ เบิดคืนว่ะ
แค่กินเขาบ่อิ่มแม่ซี่เที่ยแม่เข้าห้องน้ำออกมานั่งกินเขาวเล่นเข้าห้องน้ำ
บักตองนี่ บักตองนี่แม่นั่นกระท่อนบ่
แม่น เห็นผลไวอีหลีมื้อวาน
โอ้บ่มาแล้ว
ขั้นตาเลยเนาะ
ยาระบาย
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้เขามามึงเลย
อีอันนั้นเมียบักมีดไปไหน
อีตุ๊ก
มันจะมึงเด็ก
เฮาเฮาบ่อยากสิบอกดอกแต่แต่เฮาก็อยากบอกสู่ฟังว่าเฮาถูกเลขมื้อนี้เฮาถูกเลขสามสิบบาท
เลขออกทะเบียนรถเขาเดคันเก่า
เฮาถูกเลขสามตัวเดะสามสิบบาทถูกโต๊ด
ถึกโตดบ่อ่านติ
ออกเลขอะไรจ้า
แปดสองห้าสี่หรือมันออกหาสี่หรือสี่หานะ
เขาจ่ายสี่สิบ สี่ห้า
สี่ห้า
เดี๋ยวเราจะไปสับหน่อไม้กันค่ะ ให้เจ๊จาเป็นคนสับ
เตรียมตี
ไป เอามีดก็ได้
นี่เด้ตัวนอน
ไป มีดมันแหลมจึกเอาเลย
มันมีแห้ง
บ่แมนอย่างเด้เห็นเขาถือมีดแหลมมาก
ตัดกล้วยให้นำแหน่นี่ตัดสองสามงานี่ออก
ตัดใบมันออก
เพราะว่าเห็นอันนั้นแหม
ใช่ แต่งกิ่งกล้วย
สะใภ้เกาหลีอ่ะ
อ๋อเซาซอเหรอทำแบบนั้นเหรอ
เออ ไปปองไหนเอาไอ้ตัดอันนี้
เออ
ค่ะ
มันจะได้สวย
คนเห็นฉันเป็นคนสวน
สองหนอไปต้ม
คนสวยเดี๋ยวนี้มันเป็นคนสวน
หนึ่งสอง
ตำห้าสิตำเคยค่ะว่าตำปลาเด้อ
โอ้ย
อืม
อย่ามีดสวกตาเด้
ตำตำ
มันสิเข่าบ่นี่
ตามอีก นี่มันได้ข้างล่างอีก เคลียร์เคลียร์อันแกบมันออกก่อน เอามีดตีเขียวถือมีดอยู่ก็ยังเอามือไปตะกุย
เอาน้ำหด
ทำไมมันปาดไม่ง่ายเหมือนเขาเลยอ่ะ
มีดในกระเป๋าเด้
โอ้ยเห็นนมหนองหมด
เครื่องเครื่องน้อยนั่นบอกโอ้โหแล้วตัวเป็นคนถือเนาะ
เห็นนมเหี่ยว
ว่าบาป
หาว่า อย่างน้อยๆกับของแท้แล้ววะ
อืม
นี่จ้า
เอ้าก็มันถืออยู่เนาะไอ้สิ
เหงือกกำตีเธอ
เดี๋ยวช่วยสิ เอ
เออ
อ
เนี่ย
อืม
แล้วมันเป็นถังออกซิเจนหรือ
สองอีกหนอหนึ่งใส่
อันนี้หนอหนอมีหนอไหม
หนอค่ะ
มีแต่นอแตด
แต่แต่แรกแต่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 
หนอแตด หนอแตดค่ะ หนอแตดหรือหนอแรดค่ะ
หนอแรดไม่น่าจะมีนะ
หนอแรก
เพราะมันไม่ค่อยแรดสักเท่าไหร่
นู่น
อันนี้หนอแรด
โอ้ยบอฮู
อันนี้หนอแรดไหม
แรดอยู่
อืม
แต่ว่าไม่ได้แรดมักผัวชาวบ้าน
โอ้ยจีดอ่ะจีด
โอ้
อะไร
ยชอบ
เครื่องใหญ่ก็อยู่ในกระเป๋าไง
อยากกินอะไรเย็นนี้
บ้าในกระเป๋านั่นเมีย
งัดเอา งัดเอา
เป็นอย่างที่บ่มีอะไร
เสียดายข้างล่างมันอ่ะ อืม
ตาย พอเหลือสองหน่อ ต้มหน่อไม้เรา ไปซื้อเป๊ปซี่มาเลยสันนั่น
ไปสุดกับสีมาก
โอ้ยกูสาเหลี่ยมไหมกูถือเลขไหม
เออเออเขากินกันถึงเลขแล้วมื้อนี้กินบ่แซ่บมาซ้ำนี่
ค่ะ
ไม่มันกินไม่อร่อยหรอก
ค่ะค่ะเจ๊จ๋า
ได้แต่ทุนขึ้น
กินอย่างอื่นค่ะ
ว่าเจ๊จ๋าหน่อย
ถึงเลขต้องกินอย่างอื่นแหมมันอีหยังมากินหนอใหม่เสยเอาถึงเลขให้กินหนอใหม่
วันที่สิบสองไง
เบิดเท่านั้น
วันที่สิบสองสลอจะพาไปกินสยาม
กินอย่างเสีย
ที่เราไปกินกุ้งกัน
อันนี้เห็ด
เขาเปิดอยู่
นั่นไง
เห็ดเฟียง
ใช่ไหม
อันไอ
ที่เขาไปน่ะ
ไม่ว่าแค่ไปหา
ไอแมนไอแคทมันมาเปิดอยู่
ไปหายังไงนี่พามา ก็ตอนแรกว่าจะถ่ายรอมัน
เอาเคลียร์มาใส่นี่
ไม่เกี่ยวว่าทางนี้
อันนี้ทำยังไงนี่เห็ดเฟียงมันเหลือเนี่ย
คุณขี่รถไปใส่เลยเห็นมาเหี่ยวขับรถ
เอา
เข้าบ้าน
ลงอันนี้ตู้เย็นมาแม่ที่ไอ้แคทมาให้ไปเมื่อคืน
ก็มาห่วงเลยไอ้
ปนบ่ปนเห็ดเฟียงใส่ซุ่มเห็ดเฟียงแหม
เฮ็ดบ่บ่ค่อยกิน
ก็ซุ่มเห็ดเฟียง
เฮ็ดบ่เป็น
จ้ะ
กระซุบเห็ดมันสิ
บักเกิบมันหมูเห็ดดอกมันหูเห็ดแต่ก้อยแต่ต้มแต่ลาบ
เฮ็ดบ่เป็นอีหลีซุปเห็ดซุปเห็ดซุปหยังซุปหน่อไม้พ่อไข่
กินเป็นอย่างเดียว
มันก็คือกันนั่นล่ะ
อะไรเอามาใหญ่ๆเหลือแค่นี้นะ
พ่อเด้อจ๋า
ตัดหัว
ไปเอาหมอมา
เปียกเปียก
เฮ้ยหัวจุ่มกันคักแต่สูนี่เบิดเวลาแมงแมง
แมงแมงว่าหลังหนังสืออันละข้างไว้เด้อ
นั่นเด้ละข้าง
ไหน
พุ่นเด้ห้อยไว้นั่นเด้
นี่สั่นเป้งมันถิ่มโทรศัพท์ปั๊บเลย
ไอติมเนาะ
ยา
อัน
มีปลาดุก
แม่ดมนี่
บ่แม่เดี๋ยวเอาไปป่นยามเช้า
แม่ดมนี่เป็นแต่ไปเลี้ยงบักไทเกอร์กับบักช็อกเกอร์นี่เนาะ
มันสิเน่าเบิดแล้วนั่น มันใส่ตู้เย็นไว้มันสิเน่า
ฮะ
อาจจะเอาไปเลี้ยงบักสอง
เอาสิใส่จั่งใดซั้น
ถ้าไปเรียกบังเกอร์บังเกอร์จอยตายอีหลี
ตัวนี่
ว่าสิป่นใส่ปลาดุกนะนี่
มันไม่อยู่สิ มันบ่ได้มาเถียงแวะแวะสิปากมันก็สิเปวปาก
ป่นไว้แล้วบ่วะ
ปวดหนัง
ป่นเห็ดเฟียงใส่ปลาดุก
บ่ได้มาจิ้มเถียงสิหรอก
ไลฟ์สด เลย
ปะ
เอากับ
ปาด ปาด
ฝาน
เฮ็ดจังไงล่ะโอ้ยเอาเกียบมานำแม่